ก่อนจะไปรับชมการสปอยหนังในวันนี้อาจจะมาขอแนะนำกับ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจ และไม่มีโฆษณาคั่น สามารถใช้อีเมลของตัวเองได้จ่ายเพียงเดือนละ 55 บาทเพียงเท่านั้น สมัครง่ายๆ เพียงแค่แอดไลน์หรือสแกน คิวอาร์โค้ด ที่ @bowchi5
สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมนวันนี้ผมจะมาสปอยกับซีรีส์แนวอีโรติกดราม่าที่มีชื่อว่าคลั่ง และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่ศัลยแพทย์ฝีมือดีอย่างวิลเลียม ชายวัยกลางคนที่ชีวิตสุดแสนจะ perfect ทั้งหน้าที่การงานที่มั่นคง แถมยังมีครอบครัวที่สุดแสนจะสมบูรณ์แบบ ไหนจะเจที่เป็นลูกชายคนโต ก็ยังเดินตามรอยความเก่งเข้ามาติดๆ และในวันนี้วันที่ครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง พวกเขาก็ได้รับข่าวดีว่าลูกชายอย่างเจกำลังจะเปิดตัวแฟนใหม่ที่มีชื่อว่าแอนนา นั่นทำให้ทั้งบ้านต่างพากันตื่นเต้นไม่ใช่น้อย ที่พวกเขาจะได้ต้อนรับกับสมาชิกใหม่เพิ่มอีกคน จากนั้นในหลายวันต่อมา ในขณะที่วิลเลียมกำลังสังสรรค์อยู่ในงานของแพทยสภา เขาก็กลับบังเอิญได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ได้ส่งสายตามาประสานกับเขา จนทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในภวังค์ของเธอ วิลเลียมที่แม้ว่าจะเป็นชายวัยกลางคน แต่รูปร่างและหน้าตาของเขาก็ยังคงดูดีกว่าชายหนุ่มหลายๆคน จนในที่สุดเธอคนนั้นก็ได้เดินเข้ามาทักทายวิลเลียมที่ยืนอยู่ พร้อมกับแนะนำตัวว่าเธอนั้นชื่อแอนนาบาตัน นั่นทำให้วิลเลียมรู้สึกตกใจไม่น้อย เพราะชื่อนี้เขาเพิ่งจะได้ยินจากลูกชายของเขาในวันก่อน ว่าจะพาแฟนใหม่ของเขามาแนะนำให้รู้จัก แต่ยังไม่ทันที่วิลเลียมจะได้พูดอะไรออกไป แอนนาก็ได้บอกกับเขาว่าฉันอยากเจอคุณตั้งแต่เจบอกว่าคุณคือใครแล้ว พร้อมกับเอ่ยถามวิลเลียมออกมาว่านั่นของฉันเหรอคะ ก่อนที่วิลเลียมจะป้อนของในมือให้กับเธอและแยกย้ายจากกันไป แต่แล้วในวันหนึ่ง ในขณะที่วิลเลียมกำลังออกกำลังกายตามปกติ จู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็กลับมีเบอร์แปลกโทรเข้ามา พร้อมกับพูดว่านี่ฉันเอง นั่นทำให้วิลเลียมรู้ได้ในทันทีว่านี่คือเสียงของแอนนาที่เจอกันวันนั้น แต่ก่อนที่เธอจะวางสาย เธอก็ได้บอกกับวิลเลียมออกไปว่าวันอาทิตย์นี้เจจะพาเธอเข้าไปกินมื้อกลางวันที่บ้านของวิลเลียม นั่นทำให้วิลเลียมที่ได้ยินแบบนั้นเริ่มรู้สึกอยู่ไม่ติด เพราะไม่แน่ใจว่าตัวของแอนนาในตอนนี้กำลังบอกอะไร และตัวของเขารู้สึกอย่างไรกับแอนนากันแน่ จนถึงวันอาทิตย์ที่ทั้งสองได้เจอกัน ทุกๆคนในครอบครัวต่างก็พากันเข้ามาต้อนรับแอนนาด้วยความอบอุ่น แต่ทั้งสองก็กลับทำเป็นเหมือนไม่รู้จักกัน เพราะว่าพวกเขาทั้งสองนั้นไม่อยากให้ใครรู้ว่าพวกเขาได้เจอกันมาก่อนหน้าแล้ว หลังจากที่มื้อกลางวันจบลงแอนนาก็ได้เดินเข้ามาหาวิลเลียมที่กำลังยืนล้างจานอยู่คนเดียว แต่แล้วปฏิกิริยาของวิลเลียมที่แสดงออกมา มันก็ได้ทำให้แอนนารู้ว่าเขานั้นก็สนใจในตัวของเธออยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ในคืนนั้นหลังจากที่เจและแอนนากลับไป อิงกฤษที่เป็นภรรยาของวิลเลียม ก็ได้พูดถึงว่าที่ลูกสะใภ้ของพวกเขา ว่าเธอนั้นรู้สึกว่าแอนนาดูแปลกๆ วิลเลียมที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกกับเธอ ว่าคุณอาจจะคิดมากไปเองหรือเปล่า อิงกฤษจึงหันประเด็นไปที่ตัวของเจที่เปลี่ยนแฟนบ่อย พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าลูกของเธอนั้นอาจจะคบกับแอนนาเพราะแค่เรื่องเซ็กเพียงอย่างเดียวก็ได้ และดูเหมือนว่าทั้งสองคนคงจะคบกันไปได้ไม่นาน หลังจากวันนั้นวิลเลียมและแอนนาก็ได้แอบติดต่อพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ โดยที่ตัวของเจหรือภรรยาของเขากลับไม่รู้เลย และดูเหมือนว่ามันเริ่มจะยิ่งถลำลึกไปมากกว่าเดิมขึ้นไปอีก จนในวันหนึ่ง ในขณะที่วิลเลียมกำลังนั่งทำงานอยู่จู่ๆแอนนาก็ได้โทรเข้ามาหาเขาพร้อมกับบอกให้เขามาหายังสถานที่ที่หนึ่งตามเวลาที่เธอบอก จนทำให้วิลเลียมที่ได้ฟังแบบนั้นรีบไปหาแอนนาในตอนนั้นทันที แต่เมื่อไปถึงแอนนาก็ได้เข้ามาถอดชุดของวิลเลียมออกจนหมด และนั่นก็ได้ทำให้ทั้งสองคนเกิดมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยกัน โดยที่ตัวของวิลเลียมกลับไม่ได้รู้สึกผิดบาปต่อภรรยาและลูกอันเป็นที่รักของเขาเลยแม้แต่น้อย หลังจากวันนั้นวิลเลียมก็เอาแต่เฝ้าคิดถึงแอนนาอยู่ตลอดเวลา คิดถึงเรือนร่างของเธอ คิดถึงสิ่งที่ทำกับเธอ แม้แต่ยามที่ลูกชายของเขาเข้ามาปรึกษาเรื่องแอนนา เขาก็กลับไม่ได้รู้สึกผิด หรือสำนึกต่อการกระทำของตัวเองเลยสักนิด ทั้งๆที่ตัวของวิลเลียมก็รู้ดีว่าลูกชายของเขารักแอนนามากขนาดไหน แต่เขากลับไม่ได้สนใจ และยิ่งหลงใหลในตัวของแอนนามากขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่ทั้งสองบาบากันจนเสร็จ แอนนาก็ได้ตั้งกฎขึ้นมาให้วิลเลียมทำตาม ว่าพวกเราจะสามารถเจอกันได้ ก็ต่อเมื่อเธอเป็นคนบอกเท่านั้น และห้ามมาหาโดยที่เธอไม่ได้เรียกเป็นอันขาด พร้อมกับบอกให้วิลเลียมนั้นคุกเข่า และบอกกับวิลเลียมอีกว่า ถ้าวิลเลียมยินยอมที่จะทำตามกฎ เธอก็จะยอมสยบให้เขา และเราก็จะเป็นใครก็ได้ในห้องนี้ที่เราอยากเป็น จนมาวันหนึ่ง ในขณะที่แอนนาให้วิลเลียมไปหาตามเวลาที่เธอบอก แต่เมื่อไปถึงแอนนาก็กลับส่งข้อความมาบอกว่ายกเลิก วิลเลียมที่ถึงหน้าห้องแล้ว จึงแหกกฎเคาะประตูห้องของเธอในทันที แต่เมื่อประตูเปิดออก มันก็กลับไม่ใช่แอนนาที่เดินมาเปิดประตู แต่คือเพ็กกี้ที่เป็นเพื่อนสนิทของแอนนา ตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าแท้จริงแล้วห้องที่ทั้งสองคนใช้เป็นหลังรัก คือบ้านของเพ็กกี้และแอนนา เธอเพียงมาเฝ้าบ้านในตอนที่เพ็กกี้ไม่อยู่เพียงเท่านั้น นั่นทำให้แอนนาที่เห็นแบบนั้นไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ที่วิลเลียมขัดคำสั่งเธอ และเข้ามาหาโดยที่เธอไม่ได้อนุญาต ตัดมาที่อิงกฤษในคืนนั้นที่เริ่มรู้สึกว่าวิลเลียมเหมือนมีอะไรบางอย่างแปลกไปเธอไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดมากไปเองหรือเปล่าแต่เธอนึกไม่ออกเลยว่าวิลเลียมจะนอกใจเธอไปมีคนอื่นได้ยังไงนั่นทำให้วิลเลียมที่ได้ฟังเริ่มสะอึกขึ้นมาในทันทีแต่เขาก็กลับหาข้ออ้างมาบอกกับอิงกฤษว่าที่เขาดูเปลี่ยนไปในช่วงนี้อาจจะเพราะว่างานเขายุ่งและกำลังวุ่นวายอยู่หลายๆเรื่องเท่านั้นเอง วิลเลียมที่ยังคงสุขสมกับร่างกายของแอนนาและด้วยความที่ทั้งสองเริ่มเจอกันบ่อยขึ้นความสัมพันธ์และการพูดคุยก็เริ่มดูที่จะลึกซึ้งกันมากขึ้นกว่าแต่ก่อนจนแอนนายอมให้เขาเข้าถึงเรื่องส่วนตัวของเธอมากขึ้นและยังได้อ่านไดอารี่ที่เธอได้จดบันทึกเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านมาเอาไว้ วิลเลียมที่อยากจะเหนือกว่าลูกชายจึงถามกับแอนนาว่ามีอะไรบ้างไหมที่เกี่ยวกับเธอที่เจไม่เคยรู้แอนนาจึงได้เล่าเรื่องที่เธอเก็บไว้มาตลอดให้เขาฟังถึงเรื่องพี่ชายของเธอเองที่ตายไปแล้วสาเหตุเพราะพี่ชายหลงรักเธอและอยากได้เธอแต่เธอกลับไม่รับรักเขาสุดท้ายเขาจึงเลือกที่จะจบชีวิตเพื่อสังเวยความรักต้องห้ามนี้ด้วยตัวเองซึ่งไม่เคยมีใครรู้ถึงเหตุผลนี้แม้กระทั่งตัวของเจเองก็ตามพร้อมกับถามกับวิลเลียมออกไปว่ารู้แล้วมีอะไรเปลี่ยนบ้างก่อนที่จะเดินจากไปหลังจากนั้นโดยที่วิลเลียมไม่ได้พูดอะไร จากนั้นชีวิตของทั้งสองก็ยังคงวนเวียนอยู่แบบนั้นเรื่อยมาจนอิงกฤษที่คอยสังเกตวิลเลียมอยู่ห่างๆเริ่มรู้สึกว่าตัวของวิลเลียมต้องมีอะไรที่ปิดบังเธออยู่แน่ๆวิลเลียมที่เอาแต่คิดถึงแอนนาเขายอมแม้กระทั่งตามดูลูกชายของเขาและแอนนาเดทกันแถมยังแอบฝืนกฎในคืนนั้นเพื่อนัดแอนนาให้มาเจอทั้งๆที่เธออยู่กับลูกชายของเขาพร้อมกับมอบบะและความลุ่มหลงที่รุนแรงให้แอนนาทั้งๆที่ในคืนนั้นเจตั้งใจจะพาแอนนาไปยังร้านร้านหนึ่งที่เขาได้เตรียมไว้ แต่เมื่อกลับมาเธอกลับโกหกกับเจว่าเธอปวดหัวจึงขอพักก่อนและยกเลิกดินเนอร์ที่เจได้จองเอาไว้ทันทีในคืนนั้น แต่แล้วความคลั่งลูกสะใภ้ของวิลเลียมมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้เขาได้เข้าไปเช่าห้องต่อจากแอนนาและเจที่เช็คเอาท์ไปเพื่อสูดดมกลิ่นกายบนที่นอนที่เธอเคยนอนแถมยังทำบางอย่างให้ตัวเองเหมือนกำลังบาบากับแอนนาอยู่ยังไงอย่างนั้น ตัดมาที่แอนนาในตอนนี้ที่ได้ออกมานั่งดื่มอยู่กับเพกกี้ในผับผับหนึ่งเมื่อเหล้าเข้าปากเธอจึงหลุดสารภาพกับเพกกี้หมดทุกอย่างถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับวิลเลียมและเจว่านอกจากเธอจะคบกับทั้งสองคนแล้วทั้งสองคนยังมีความสัมพันธ์เป็นพ่อลูกแท้ๆกันอีกด้วยนั่นทำให้เพกกี้ที่ได้ยินแบบนั้นตกใจเป็นอย่างมากและไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่แอนนาที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอทำแบบนี้ จากนั้นในหลายคืนต่อมาในขณะที่วิลเลียมกำลังทานข้าวอยู่กับอิงกฤษจู่ๆมันก็กลับมีข้อความส่งเข้ามาด่าเขาว่ารู้นะว่ากำลังทำอะไรอยู่ไอ้แก่บ้ากามนั่นทำให้วิลเลียมตกใจเป็นอย่างมากและเริ่มแคลงใจว่าอาจจะมีใครสักคนที่รู้เรื่องเขากับแอนนาแล้วแน่ๆแต่แล้วเรื่องที่ทำให้วิลเลียมเครียดยิ่งกว่าก็เกิดขึ้นเมื่อวิลเลียมได้รับสายจากแอนนาว่าเจในตอนนี้กำลังจะขอเธอแต่งงานนั่นทำให้วิลเลียมที่ได้ยินแบบนั้นบอกให้เธอปฏิเสธแต่แอนนาก็กลับไม่ยอมพร้อมกับบอกให้วิลเลียมอนุญาตให้เธอตอบตกลงเพราะเธอนั้นต้องการเจ เจคือความปกติของเธอที่เหมือนกับคู่รักอื่นๆทั่วไป มันถูกต้องและนี่ก็คือสิ่งที่เธอต้องการเดี๋ยวนะอะไรของมึงวะเนี่ย เธอเฝ้ารอการแต่งงานมาตลอดและเธอคิดว่าถ้าได้แต่งงานยังไงเธอกับวิลเลียมก็จะได้เจอกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนั่นทำให้วิลเลียมที่ได้ฟังแบบนั้นไม่สามารถปฏิเสธได้และจำใจต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในคืนนั้น สุดท้ายเจก็ได้คุกเข่าขอแอนนาแต่งงานด้วยแหวนวงสวยพร้อมกับบอกว่าเขารักแอนนาอย่างสุดหัวใจและมีความสุขทุกๆ ครั้งเวลาที่เราทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกันนั่นทำให้แอนนาที่ได้ฟังถึงกับร้องไห้ออกมาอย่างสุดซึ้งเธอเฝ้ารอการแต่งงานมาโดยตลอดและเฝ้ารอความรักที่แท้จริงที่ไม่ใช่แค่เพียงลุ่มหลงในเรือนร่างของเธอ ตัดมาที่วิลเลียมในตอนนี้ที่ได้กลับเข้ามาเจอกับอิงกฤษที่นั่งมองอยู่อิงกฤษจึงถามกับวิลเลียมออกไปว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าวิลเลียมที่ได้ยินแบบนั้นจึงตอบกลับมาอย่างน่าเสียว่าเปล่าไม่เป็นไร หลังจากที่เจขอแอนนาแต่งงานงานเลี้ยงฉลองภายในครอบครัวก็ได้ถูกจัดขึ้นพร้อมกับบอกข่าวดีของทั้งสองให้ทุกคนรับรู้ว่าพวกเขาในตอนนี้ได้ตัดสินใจกันแล้วว่าจะแต่งงานกัน นั่นทำให้ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นต่างก็รู้สึกยินดีแต่ไม่ใช่กับวิลเลียมที่ภายนอกของเขาในตอนนี้ดูนิ่งๆแต่ภายในใจกลับรุ่มร้อนและอึดอัดจนแทบจะเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่ ในขณะที่วิลเลียมขอตัวออกไปเข้าห้องน้ำจู่ๆแอนนาก็ได้ถือโอกาสตอนนั้นลุกเดินตามเขาออกไปด้วยพร้อมกับเข้ามาเน้นย้ำกับวิลเลียมถึงการกระทำในครั้งก่อนว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกเรื่องทุกอย่างของเราในตอนนี้จะต้องจบลงแต่ก่อนที่แอนนาจะเดินออกไปวิลเลียมก็ได้บอกกับแอนนาถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งว่าช่วงนี้เขาได้รับข้อความจากใครบางคนที่เขาไม่รู้จักและเหมือนคนคนนั้นอาจจะรู้เรื่องของเราทั้งสองคนเป็นอย่างดีนั่นทำให้แอนนาที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับพูดไม่ออกและแอบกังวลพร้อมกับบอกกับวิลเลียมออกไปว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเธอจะเป็นคนจัดการมันด้วยตัวเองก่อนที่จะพูดทิ้งท้ายด้วยท่าทางที่ยั่วยวนว่าถ้าเธอนั่งอยู่กับครอบครัวของวิลเลียมแล้วเธอจับผมเมื่อไหร่แสดงว่าเธอในตอนนั้นกำลังคิดเรื่องอย่างว่าของพวกเราทั้งสองอยู่ ในคืนนั้นระหว่างที่แอนนาและเจกำลังนั่งแท็กซี่กลับบ้านแอนนาก็ได้บอกกับเจว่าเธอจะขอจอดแวะที่บ้านเพื่อนของเธอก่อนนั่นทำให้เจเกิดสงสัยขึ้นมานิดหน่อยแต่แอนนาก็ได้บอกออกไปว่าเธอนั้นตั้งใจจะไปบอกข่าวดีของเราทั้งสองให้เพื่อนรู้เมื่อแอนนาขึ้นมาถึงห้องของเพกกี้เธอจึงไม่รอช้าที่จะถามกับเพกกี้ว่าเพกกี้ใช่ไหมที่เป็นคนส่งข้อความไปข่มขู่วิลเลียมในวันก่อนนั่นทำให้เพกกี้ที่ได้ยินแบบนั้นปฏิเสธกับแอนนาแถมยังรู้สึกเสียใจว่าคบกันมาตั้งนานทำไมแอนนาถึงไม่ไว้ใจเธอเลย พร้อมกับบอกกับแอนนาด้วยความไม่พอใจว่าฉันไม่เคยเข้าไปยุ่งกับชีวิตส่วนตัวของเธอทั้งๆที่ก่อนเรื่องนี้เธอก็เคยทำอะไรมากมายมายิ่งกว่านั้นและฉันจะมายุ่งทำไมเอาในตอนนี้ แต่แล้วในตอนนั้นมันก็กลับมีเสียงเคาะประตูดังมาจากทางหน้าห้อง เมื่อเปิดออกถึงได้รู้ว่าเป็นเจที่ได้ขึ้นมาตามหาแอนนาคู่หมั้นของเขาและนั่นก็ได้ทำให้เราได้รู้ว่าเจไม่เคยรู้มาก่อนว่าแอนนานั้นมีเพื่อนพักอยู่ที่นี่แถมนี้ยังเป็นครั้งแรกที่เพ็กกี้กับเจได้รู้จักกัน เดี๋ยวนะมึงขอแต่งงานทั้งๆที่ยังไม่เคยรู้จักเพื่อนสนิทของแฟนเลยเนี่ยนะ เพราะเจนั้นรู้สึกว่าตัวของเขารู้จักแอนนาน้อยมากเพราะแอนนาไม่เคยบอกอะไรกับเขาเลยเขาจึงอยากให้แอนนาใส่ใจหรือเปิดตัวตนของเธอกับเขาให้มากกว่านี้เพราะเรากำลังจะแต่งงานกันเขาจึงอยากรู้จักแอนนาและอยากรู้จักคนที่สำคัญกับแอนนาให้มากขึ้น หลังจากวันนั้นแอนนาและวิลเลียมก็ได้นัดเจอกันเธอบอกกับวิลเลียมว่าคนที่ส่งข้อความหาเขานั้นไม่ใช่เพ็กกี้วิลเลียมจึงคิดว่าหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาเองเพราะเธอเหมือนจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาสักเท่าไหร่และเธอคงอาจจะเห็นตอนที่เขาแชทหรือกำลังแอบคุยโทรศัพท์กับแอนนาอยู่ก็ได้แอนนาจึงได้ขอโทรศัพท์มือถือของวิลเลียมมาและส่งข้อความไปเชิญคนคนนั้นให้มาร่วมงานหมั้นด้วยทันทีเพื่อที่เธอจะได้รู้และหาตัวของเจ้าของข้อความคนนั้นได้ถูกพร้อมกับจัดหนักกันหลังจากที่พวกเขาไม่ได้ทำกันมาหลายวัน เมื่อถึงวันงานหมั้นในระหว่างที่แอนนากับเจกำลังเดินต้อนรับแขกหญิงสาวที่เป็นเพื่อนร่วมงานของวิลเลียมก็ได้เดินเข้ามาในงานตอนนั้นด้วยพอดีแอนนาจึงหาโอกาสเข้าไปพูดคุยกับเธอที่ยืนอยู่และดูเหมือนว่าคนที่ส่งข้อความอาจจะไม่ใช่เพื่อนร่วมงานของวิลเลียม ระหว่างนั้นแม่ของแอนนาก็ได้มาถึงที่งานแอนนาจึงได้แนะนำแม่ของเธอให้วิลเลียมรู้จักพร้อมกับเจที่เข้ามาทักจนทำให้แม่ของแอนนาที่เห็นแบบนั้นตกใจกับใบหน้าของเจเธอบอกกับเจว่าหน้าของเขาเหมือนกับลูกชายที่ตายไปมายิ่งดวงตาของเจที่มองมายิ่งทำให้เธอคิดถึงพี่ชายของแอนนาเข้าไปใหญ่แอนนาที่เห็นว่าแม่ของเธอพูดมากเกินไปจึงได้ปฏิเสธแม่ของเธอออกมาว่าคงไม่ได้เหมือนถึงขนาดนั้นหรอกแม่นั่นทำให้เจที่ยืนฟังอยู่เริ่มจำได้เกี่ยวกับเรื่องพี่ชายที่แอนนาเคยเล่าให้ฟังแต่เจกลับไม่รู้เลยว่าพี่ชายของแอนนานั้นเขาตายเพราะอะไร ตัดมาที่วิลเลียมในตอนนี้ที่เพิ่งได้ข้อความอันใหม่มาจากบุคคลปริศนาว่าถ้าเขาไม่ยอมบอกความจริงเรื่องมีชู้กับทุกคนบุคคลปริศนาจะเป็นคนบอกเองหลังจากที่อิงกิตได้กล่าวจบพิธีหมั้นนั่นทำให้วิลเลียมที่ได้อ่านแบบนั้นเริ่มอยู่ไม่ติดพร้อมกับส่งข้อความที่เขาได้รับไปหาแอนนาเพื่อให้แอนนาในตอนนี้รีบช่วยกันหาเจ้าของข้อความนี้ให้เจอแต่แล้วทันใดนั้นอินกิตก็ได้ออกมากล่าวจบงานกับทุกคนที่บันได คำพูดมากมายถูกถ่ายทอดออกมาด้วยความรักที่มีต่อลูกและยินดีกับลูกสะใภ้ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวแต่แล้วอิงกิตก็กลับนิ่งไปก่อนที่จะบอกกับสามีของเธอต่อหน้าทุกคนว่าเธอนั้นมีบางอย่างอยากจะสารภาพกับวิลเลียม เธอเล่าว่าวันก่อนเธอแอบไปหาวิลเลียมที่ทำงานแต่กลับไม่เจอวิลเลียมเพื่อนร่วมงานของวิลเลียมจึงเปิดห้องของเขาให้เธอเข้าไปรอเธอจึงอาศัยช่วงจังหวะตรงนั้นลองค้นห้องของสามีของเธอเล่นแต่สิ่งที่ได้เจอกับทำให้เธอกั้นน้ำตาแทบไม่อยู่เมื่อเธอได้เจอกับรูปที่ถูกเก็บไว้ในลิ้นชักของวิลเลียมซึ่งมันคือรูปของเราในตอนที่คบกันใหม่ๆเธอนั้นรู้สึกซาบซึ้งใจและรักสามีของเธอมากที่เขายังเก็บรูปเหล่านั้นเอาไว้และรักษาสัญญาแถมยังคงมั่นคงต่อเธอเสมอมา เธอจึงอยากให้เจและแอนนาฟูมฟักรักษาความรักของพวกเขาเอาไว้ให้เหมือนดังคู่รักของเธอ พร้อมๆกับที่วิลเลียมเผลอบีบแก้วในมือจนแตกและนั่นก็เป็นจังหวะที่แม่ของแอนนาได้ยืนมองอยู่เข้าพอดีเพราะในขณะที่อินกิตพูดถึงเขาเมื่อกี้เกือบทำให้เขาคิดไปแล้วว่าบุคคลปริศนาอาจจะเป็นอินกิตที่เป็นคนส่งมาก็ได้และกลัวว่าอินกฤตอาจจะเอาเรื่องที่เขามีชู้มาประจานให้ทุกคนรู้ ตัดมาที่แม่ของแอนนาในตอนนี้ที่ได้เข้ามาบอกกับแอนนาว่าแม่เห็นสายตาที่วิลเลียมมองลูกแล้วมันช่างดูไม่ซื่อตรงเลยเธอจึงอยากให้แอนนาบอกกับเธอว่ามันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมก่อนที่แอนนาจะตอบกลับมาว่าให้เลิกพูดและเดินออกจากแม่ของเธอไปในตอนนั้นทันที ในคืนนั้นหลังจากที่ทุกคนหลับกันไปหมดแล้วแอนนาและวิลเลียมก็ได้แอบมานัดเจอกันที่สวนข้างรั้ววิลเลียมจึงบอกกับแอนนาออกไปว่าเขาไม่สามารถทำใจได้ถ้าแอนนาจะต้องการเจมากกว่าเขาก่อนที่ทั้งสองจะเข้าหากันและจัดการตรงนั้นโดยที่ไม่ได้สนอะไร จนเช้าวันต่อมาในขณะที่แอนนาและแซลลี่กำลังช่วยกันเลือกชุดแซลลี่ก็ได้พูดเรื่องบางอย่างที่เธอเก็บไว้มาสักพักว่าเธอคิดว่าพ่อของเธอในตอนนี้กำลังนอกใจแม่เนื่องจากเธอได้เจอกับกระดาษใบนี้อยู่ในเสื้อโค้ทของพ่อซึ่งมันเป็นกระดาษที่เต็มไปด้วยเรื่องบนเตียงของชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือไดอารี่ของแอนนาที่วิลเลียมแอบฉีกมันมาเก็บไว้แอนนาที่เห็นว่าเซลลี่เริ่มกังวลใจเธอจึงบอกไปตรงๆว่านี่คือของของเธอเองและมันไปอยู่กับพ่อของเซลลี่ได้เพราะเธอทำตกไว้แถมยังแสร้งทำเป็นอายกับเซลลี่ที่ตัวของเธอมีรสนิยมเรื่องเพศแบบนี้เซลลี่ที่เห็นว่าแอนนาเริ่มรู้สึกไม่ดีเธอจึงได้เอ่ยขอโทษกับแอนนาก่อนที่จะพากันเปลี่ยนไปคุยกันเรื่องอื่นหลังจากนั้น จากนั้นแอนนาจึงได้นัดเจอกับวิลเลียมพร้อมกับบอกความจริงกับเขาว่าบุคคลปริศนาที่ส่งข้อความมาคือเซลลี่ที่เป็นลูกสาวคนเล็กของเขาเองนั่นทำให้วิลเลียมที่ได้ยินแบบนั้นตกใจเล็กน้อยและโล่งใจที่แอนนาสามารถหาเหตุผลมาแก้ตัวกับลูกให้เขาได้ก่อนจะจบด้วยการจัดหนักกันอีกตามระเบียบโดยที่วิลเลียมกลับไม่ได้สำนึกหรือรู้สึกละอายใจเลยแม้แต่น้อย ตัดมาที่เจในตอนนี้ที่ได้แอบนัดเจอกับเพ็กกี้เพียงลำพังเพราะเขานั้นอยากรู้ว่าแอนนารักเขาจริงไหมแต่เพ็กกี้ที่ได้ฟังแบบนั้นก็กลับไม่สามารถตอบแทนได้พร้อมกับเตือนเจว่าความรักของแอนนานั้นไม่ใช่ความรักธรรมดาและถ้าเขาอยากจะอยู่กับเธอไปนานๆจงเชื่อเธอไว้อย่างว่าอย่าไปมองในจุดที่แอนนาไม่อยากให้มองเจบอกเชื่อ นอกจากกูจะไม่สบายใจแล้วยังไม่สบายใจเพิ่มไปอีก หลังจากวันนั้นวันเวลาก็ค่อยๆเดินผ่านไปในขณะที่เจกังวลในความสัมพันธ์ของเขากับแอนนาแอนนาที่ใกล้จะแต่งงานเธอก็กลับยิ่งละเลงอยู่กับวิลเลียมมากขึ้นจนดูเหมือนว่าเจเริ่มจะสงสัยอะไรในบางอย่างเขาจึงนำเรื่องราวของแอนนามาปรึกษากับวิลเลียมแต่คำพูดของคนเป็นพ่อกลับดูเหมือนจะยิ่งทำให้เขากังวลมากขึ้นแถมยังมีบางประโยคที่มันคุ้นหูเหมือนเขาเคยได้ยินคำคำนี้มาจากแอนนาและนั่นก็ทำให้เจเริ่มแคลงใจและตัดสินใจแอบเดินตามพ่อของเขาที่กำลังกลับบ้านอย่างเงียบๆแต่สถานที่ที่พ่อของเขามุ่งหน้าไปนั้นกลับไม่ใช่บ้านเพราะเขาจำได้ดีว่าตึกตึกนี้มันคือตึกเดียวกันกับที่แอนนาเคยมา นั่นทำให้เจที่เห็นแบบนั้นไม่อยากจะคิดว่าที่พ่อของเขามาที่นี่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแอนนาเลยก็ได้ เขาจึงตั้งสติอยู่สักพักก่อนที่จะตัดสินใจรีบวิ่งขึ้นไปในห้องของเพ็กกี้ที่แอนนาเคยมาแต่เมื่อไปถึงหน้าห้องเขาก็กลับได้ยินเสียงของใครบางคนที่คุ้นเคยลอดออกมานั่นทำให้เจที่ได้ยินแบบนั้นไม่รอช้าและรีบพังประตูเข้าไปในห้องของเพ็กกี้ตอนนั้นทันทีแต่แล้วภาพที่ได้เห็นมันก็กลับทำให้ตัวของเจแทบใจสลายเมื่อมันคือภาพของคนที่เขารักทั้งสองคนกำลังบะบะกันอยู่เขาคิดไม่ถึงว่าพ่อของเขาจะทำเรื่องผิดบาปต่อเขาแบบนี้และยิ่งคิดไม่ถึงว่าผู้หญิงที่เขารักจะแอบสวมเขาให้เขาและใช้ร่างกายปรนเปรอพ่อของสามีแต่ในขณะที่เจค่อยๆถอยหลังออกไปจากเรื่องเลวร้ายตรงหน้าเขาไม่ได้ยินแม้แต่เสียงเรียกจากพ่อของเขาเลยและมันก็กลับทำให้เขาไม่ทันระวังจนพลัดตกจากบันไดไปในตอนนั้นต่อหน้าต่อตาของวิลเลียม วิลเลียมจึงรีบวิ่งลงไปประคองร่างของเจทั้งๆที่เปลือยเปล่าและคิดไม่ถึงว่าสิ่งที่เขาทำจะทำให้ลูกของเขาต้องมาเจอจุดจบแบบนี้แอนนาที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดตรงหน้าเข้าพอดีเธอจึงรีบแต่งตัวและพาตัวเองออกไปจากที่นั่นโดยไม่คิดจะหันหลังกลับมาหรือมองร่างของเจที่นอนอยู่เลยแม้แต่น้อย การจากไปของเจและเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ได้ทำให้อินกิตที่ได้รู้เรื่องทุกอย่างเสียใจเป็นอย่างมากและไม่คิดว่าลูกชายเพียงคนเดียวของเธอต้องมาจบชีวิตเพราะพ่อของเขาเป็นคนก่อเรื่องต่ำช้าอินกิตกรีดร้องออกมาอย่างน่าเวทนาเพราะนี่เป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเธอที่เธอไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงเลยตั้งแต่เกิดมา จากนั้นงานศพของเจก็ได้ถูกจัดขึ้นอย่างเงียบๆภายในครอบครัวภายในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและไร้วี่แววของแอนนาที่ไม่แม้แต่จะมาร่วมงานศพของคนที่รักเธอสุดชีวิตเลย อิงกิตที่เห็นว่าวิลเลียมเอาแต่เฝ้ารอแอนนาเธอจึงตัดสินใจที่จะหย่าขาดจากเขาเพราะยังไงเรื่องที่เขาทำเธอก็ไม่สามารถทำใจให้อภัยได้ไหนจะใจที่มันไม่ได้มีให้เธออีกต่อไปแล้วก่อนจะตะคอกใส่วิลเลียมว่าไปซะไปไกลๆจากชีวิตฉันสักที ตัดมาที่แอนนาในตอนนี้ที่กำลังสับสนและเคว้งคว้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอได้พาตัวเองมายังสถานที่ที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ที่ตัวของเธอกับเจนั้นตั้งใจเอาไว้ว่าหลังแต่งงานจะมาฮันนีมูนกันที่นี่ เธอพยายามปล่อยตัวปล่อยใจให้ล่องลอยไปและมัวเมาไปกับเครื่องดื่มและแสงสีเสียงของที่นั่นพร้อมกับคอเคลียร์อยู่กับชายแปลกหน้าจนทำให้อารมณ์ที่พาไปทำให้พวกเขาทั้งสองเริ่มที่จะเกินเลยกันแต่แอนนาที่ดึงสติกลับมาได้จึงหันไปตบหน้าชายคนนั้นอย่างแรงก่อนที่จะรีบวิ่งหนีออกมาเพราะเธอนั้นไม่อยากเสียตัวมั่วให้ใครอีกแล้วหลังจากที่ได้เจอกับเรื่องของเจ และนั่นมันก็ได้ทำให้เธอได้เจอกับวิลเลียมที่ยืนรออยู่วิลเลียมเข้ามาโอบกอดเธอในทันทีที่เห็นสภาพของเธอ เขารู้ดีว่าแอนนาสับสนและมีเรื่องเลวร้ายมากมายในชีวิตที่ผ่านมาและเขาพร้อมจะอยู่กับเธอเพราะวิลเลียมในตอนนี้ได้เคลียร์และจบเรื่องทุกอย่างในชีวิตไปหมดแล้วแต่แอนนาที่ได้ฟังกลับไม่คิดแบบนั้นเธอคิดว่าถ้าเธอไม่เจอกับวิลเลียมตั้งแต่แรกพวกเราก็คงไม่ต้องทำให้ใครเจ็บปวดมากมายขนาดนี้และเธอก็ไม่อาจยอมรับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้เธอจึงตัดสินใจที่จะขอเดินออกจากชีวิตของวิลเลียมไปหลังจากนั้นเพราะเธอคิดว่าการที่เราไม่เหลือใครคงดูสะสมกับทุกอย่างที่เราได้ทำหรือบางทีสิ่งที่เราได้รับอาจจะยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่เธอได้รับทั้งชีวิตของเธอที่ผ่านมา ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อว่าคลั่ง ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆเนื้อหาอาจจะยังไม่ได้ลงลึกไปถึงเรื่องราวที่แอนนาเคยเจอว่าที่ผ่านมาเธอได้เจอกับเรื่องร้ายๆอะไรมาบ้างถึงได้หล่อหลอมให้เธอต้องมาเป็นผู้หญิงแบบนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับสัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ